Only.
สวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่สวนศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นพื้นที่จัดแสดงสถาปัตยกรรมเรือนไทยของภาคอีสาน ภายในจะเป็นยังไงเราไปชมบรรยากาศกันได้เลยครับ ความเป็นมาและแนวคิดพิพิธภัณฑ์ก่อตั้งในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีความมุ่งหมายเพื่อสื่อสารอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่มีจุดเริ่มต้นและพัฒนาการอย่างมีความหมาย และความสำคัญควบคู่กับพัฒนาการของสังคม ตั้งแต่ยุคที่เป็นวิทยาลัยการศึกษามหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีการจัดการเรียนรู้ เรื่องงานสถาปัตยกรรม คือเรือนของภาคอีสาน ที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหกเรือนได้แก่ เรือนอีสานประยุกต์หลังใหญ่ เรือนอีสานประยุกต์หลังเล็ก เรือนโขง เรือนเกย เล้าข้าว และเรือนภูไทย ซึ่งภายในเรือนนั้นจะถูกจัดเป็นนิทรรศการ การจำลองที่อยู่อาศัย เล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนอีสานในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี จะทำให้เราเข้าใจถึงวิถีชีวิตของคนอีสานมากขึ้น พร้อมยังมีป้ายบรรยายประกอบ ทำให้เราเข้าใจถึงประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนกาย และจัดกิจกรรมของนิสิตและบุคลากร ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้
จุดเด่นนะคะ เป็นแหล่งศึกษารวบรวมและบริการองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการจัดพิพิธภัณฑ์ที่มีคุณค่าต่อวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ศึกษา และบุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงได้ค่ะ จุดด้อยนะคะ มาตรการการดูแลรักษาจึงทำให้มีสภาพเสื่อมโทรมตามกาลเวลาค่ะ สอง มาตรการผู้ให้ข้อมูลต้องศึกษาข้อมูลความรู้ด้วยตนเอง สาม มาตรการประชาสัมพันธ์เชิงท่องเที่ยวจึงไม่ค่อยมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ความประทับใจนะคะ หนึ่ง การจัดทัศนียภาพของพิพิธภัณฑ์มีความร่มรื่นสวยงามค่ะ สอง ผู้ชมสามารถเดินเข้าเยี่ยมชมเรือนอีสานได้อย่างมีอิสระค่ะ การนำประสบการณ์จากการเข้าเยี่ยมชมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างบ้านเรือนในอนาคตได้ สอง สามารถบอกได้ว่าเรือนอีสานที่เราพบในแต่ละท้องถิ่นนั้น ได้ว่าเป็นเรือนอีสานแบบใด ข้อควรปรับปรุงแก้ไข หนึ่ง ควรมีผู้ดูแลและปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ไม่ให้เกิดความเสื่อมโทรม สอง ควรมีผู้ให้บริการด้านความรู้ในพิพิธภัณฑ์ สาม ควรมีการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวให้มากขึ้น เพื่อให้พิพิธภัณฑ์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ นี่คือภาพตัณหาราคะอรดี เป็นภาพเย็บปัก ที่มาจากภาพนี้มาจากเรื่องธิดามารสามตัณหา ราคะอรดี หลายคนเข้าใจว่าเรื่องธิดามารทั้งสามเป็นเรื่องสมมุติ เพื่อสื่อว่าเป็นมารในจิต เพราะเรื่องนี้มีในพระสูตร ซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ เนมารตีตุสูตร สังยุตตนิกาย สถาทวรรค เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากตรัสรู้แล้ว หมายความว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว
ค่ะ ลำดับนั้น มารธิดาคือนางตัณหา นางอรดี นางราคา จึงพากันหลีกออกไป ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วพากันร่วมคิดอย่างนี้ว่า ความประสงค์ของบุรุษมีต่างๆ กันแล อย่ากระทำอย่างนั้นเลย พวกเราควรนิมิตเพศเป็นนางกุมาริกาคนละร้อยๆ ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของคุณธนพล ดาทุมมา เป็นภาพเย็บปัก
ผลงานศิลปะชิ้นนี้จัดแสดงอยู่ที่หอศิลป์ ชั้นที่หนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์ เป็นผลงานของนายนวพล พฤกษาไพบูลย์ ที่มีชื่อผลงานว่า สูดดมมลพิษ เป็นการใช้สีอะคริลิกและปากกาเคมีในการจัดทำ ขนาดภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
งานจิตรกรรมชิ้นนี้ ผู้ออกแบบได้ออกแบบให้ภาพเป็นเอกภาพ มีความประทับใจในการลงสี รูปร่างและรูปทรง ทำให้ภาพดูโดดเด่นสวยงาม แล้วมีการสื่อถึงมลพิษทางอากาศ เช่นฝุ่นควันในบ้านเมืองของเราในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมโรงงาน ถ้อยเสียจากเครื่องยนต์ หรือจากการเผาขยะ จึงทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นมลพิษนั่นเอง แต่ผลงานชิ้นนี้ตึกอาจจะดูรกจนเกินไป ถ้าปรับให้น้อยลงกว่านี้จะเป็นภาพที่สวยงามและดูสะอาดตาขึ้น ไม่ดูรกจนเกินไป
และนี่ก็จะเป็นภาพสีน้ำมันบนผ้าลินิน ซึ่งปัจจุบันโลกของเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัย ที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้ง่ายดายผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย จึงทำให้มุมมองของเราที่มีต่อโลกนั้นกว้างขึ้น จากภาพนะคะ ศิลปินเลือกใช้โทนสีฟ้าเป็นหลัก แสดงให้เห็นถึงชายสี่คนที่กำลังยืนปัสสาวะที่โถปัสสาวะในห้องน้ำสาธารณะ แต่มีลักษณะพิเศษคือ หัวของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยกล้องวงจรปิดที่กำลังส่องแสง เป็นการเล่นกับแนวคิดเกี่ยวกับการเฝ้าระแวงความเป็นส่วนตัวและสังคม ที่ถูกควบคุมโดยเทคโนโลยี องค์ประกอบของภาพนะคะ หนึ่ง การใช้สี ศิลปินเลือกใช้เฉดสีฟ้าเย็น ทำให้ภาพดูมีบรรยากาศลึกลับ และเหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริง สอง ลักษณะ กล้องวงจรปิดแทนศีรษะตัวละคร อาจสื่อถึงการถูกจับตามองตลอดเวลา หรือการที่มนุษย์ในยุคปัจจุบันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเฝ้าระวังโดยไม่รู้ตัว สาม รายละเอียดแวดล้อม ด้านขวามือของภาพมีอ่างล้างมือ กระจก และแจกันดอกไม้ทานตะวัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ภาพดูสมจริง และอาจเป็นสัญลักษณ์ของภาพธรรมชาติที่ตัดกับเทคโนโลยี โดยรวมแล้วนะคะ ภาพนี้สามารถถูกตีความได้หลายแง่มุม โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว อำนาจ และเทคโนโลยีเข้ามาควบคุมชีวิตผู้คน
ปฏิกิริยาของสีน้ำมันบนผ้าลินิน หนึ่ง การดูดซึมและการยึดเกาะ สอง ปฏิกิริยาออกซิเดชันและการแห้งของสี สาม การเปลี่ยนแปลงของสีเมื่อเวลาผ่านไป สี่ การแตกร้าวและการหดตัวของสี ห้า ปฏิกิริยากับสารเคมีและสารกันเหลือง
คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าสี่สี่ เป็นหน่วยงานในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ที่ได้ดำเนินงานตามพันธกิจ และภาระหน้าที่ของสถาบันอุดมศึกษา ตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของการก่อตั้งขึ้น โดยใช้ชื่อว่า โครงการจัดคณะวิทยาการสารสนเทศ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าสี่หก ได้รับการอนุมัติเป็นคณะวิทยาการสารสนเทศ เป็นคณะนอกระบบราชการ สังกัดมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลักษณะของสี สีคือความเข้มของแสงที่ปรากฏต่อสายตา ในการมองวัตถุสิ่งของต่างๆ สีแต่ละสีจะให้ความรู้สึกในการมองแตกต่างกันออกไป ความเข้มของสีแตกต่างกันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์ เช่น สีแดงให้ความรู้สึกร้อนแรง อันตราย สีเหลืองให้ความรู้สึกร่าเริง สดใส มีความหวัง สีน้ำเงินให้ความรู้สึกสงบ มีระเบียบ สง่างาม ทฤษฎีการใช้วงล้อสี ใช้ทฤษฎีคือการเลือกใช้สีอย่างมีหลักการ โดยการนำสีจากลำดับขั้นทั้งหมดมาเรียงเป็นวงกลมต่อกัน เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงในแต่ละสี เรียกว่าวงล้อสี จากนั้นค่อยดึงสีออกมาใช้ในแต่ละแบบ เพื่อให้ผลลัพธ์มาต่างกัน การใช้สีเดียว เป็นการเลือกใช้สีใดสีหนึ่ง จากวงล้อสี โดยใช้ร่วมกันกับสีขาว ดำ เมื่อตัวสีหลักจะมีเพียงสีเดียวที่จะควบคุมงานของเราได้ง่ายขึ้น และการนำสีขาวดำเข้ามาใช้ร่วมด้วยจะทำให้งานดูน่าสนใจ เนื่องจากเป็นสีกลางที่เข้าได้กับทุกสี การใช้สีแบบนี้นอกจากจะทำให้เราสนใจสีเพียงหลักสีเดียว เรายังสามารถสร้างมิติให้กับสี โดยการเพิ่มความเข้ม ความอ่อน ความสด และความซีด ก็จะทำให้งานไปในทางเดียวกัน และสมดุลมากขึ้น การใช้เส้น หมายถึง การนำจุดหลาย ๆ จุดมาเรียงต่อกันในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ทางยาวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการขูดขีด เขียน ลาก ทำให้เกิดเป็นริ้วรอย เส้นนอน ทำให้ความรู้สึกกว้างขวาง เงียบสงบ นิ่ง ราบเรียบ ผ่อนคลายสายตา เส้นตั้งให้ความรู้สึกสูง สง่า มั่นคง แข็งแรง รุ่งเรือง
การทำแสงและเงา หนึ่ง กำหนดทิศทางของแสง ก่อนเริ่มสร้างแสงและเงา ต้องกำหนดแหล่งกำเนิดแสงให้ชัดเจนว่าแสงมาจากทิศทางไหน เช่น จากด้านบน ซ้าย ขวา หรือจากมุมเฉียง เพื่อให้เงาที่เกิดขึ้นมีความสมเหตุสมผล สอง ระดับของเงา เงามีหลายระดับตั้งแต่จุดสว่างสุดไปจนถึงเงาเข้มสุด ควรใช้การไล่น้ำหนักจากอ่อนไปเข้มเพื่อลดความแข็งกระด้างของภาพ จุดที่แสงตกกระทบโดยตรงมักจะเป็นส่วนที่ขาวหรือสว่างที่สุด ส่วนที่ได้รับแสงแต่ไม่สว่างเท่า ส่วนที่มีน้ำหนักปานกลางอยู่ระหว่างแสงและเงา เงาที่เข้มที่สุดมักเกิดที่ด้านตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง เงาที่ตกทอดลงพื้นหรือวัสดุอื่นมักจะคมชัดใกล้จุดกำเนิดและจางลงเมื่อไกลออกไป สาม เทคนิคการลงเงา มีหลายเทคนิคที่ใช้ในการทำเงาได้แก่ การวาดเส้นขีดในทิศทางเดียวกันเพื่อสร้างเงา การวาดเส้นตัดเป็นตารางเพื่อเพิ่มความเข้มของเงา การใช้จุดเล็กๆเรียงกัน ยิ่งจุดหนาแน่นเงาจะเข้มขึ้น การไล่โทนสีให้นุ่มนวลโดยใช้นิ้ว กระดาษทิชชู่ หรือคัตตอนบัด สี่ การใช้แสงและเงาเพื่อสร้างมิติ การใช้แสงและเงาช่วยให้วัตถุดูมีความรู้สึก เช่น วาดเงาด้านล่างของลูกบอลเพื่อเป็นวงกลม การใช้แสงสะท้อนในเงาทำให้ภาพดูสมจริงมากขึ้น การใช้เงาตกทอดเพื่อให้ภาพดูมีน้ำหนักและสัมพันธ์กับพื้นหลัง ห้า การทดลองและสังเกตแสงจริง เช่น ฉายไฟฉายไปที่สิ่งของและสังเกตเงา ลองใช้ภาพถ่ายขาวดำเพื่อเข้าใจการไล่น้ำหนักของแสงและเงา